คณะกรรมการและสัปบุรุษมัสยิดดารุลคอยรอตพญาบันลือ มีความยินดีขอเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติและร่วมดื่มน้ำชาเนื่องในงาน วันเมตตาดารุลคอยรอตครั้งที่ 19 เพื่อหารายได้ใช้ในกิจการของมัสยิด และบำรุงการศึกษา ในวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม 2559 ณ มัสยิดดารุลคอยรอตพญาบันลือ หมู่ 2 ตำบลพญาบันลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในงานพบกับคาราวานรถบิ๊กไบค์สุดเท่กับ Highway of God นำทีมโดยอาจารย์อดัมพรภาพงาม พบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ อาจารย์อับดุลกอนีบุญมาเลิศ ในหัวข้อ สบายสบายตามสไตล์อับดุลกอนี บรรยายศาสนธรรมในหัวข้อเรื่อง อิสลามขั้นวิกฤตถูกผิดอย่าคิดเอาเอง โดยอาจารย์ชาฟีอีจันปลอด อาจารย์ยะฟัตลื่นพิทักษ์ อาจารย์ฮะบิบุลเลาะห์ศรีอุทัยดำเนินการอภิปราย ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มตลอดงาน